จานนี้ครับ
โอ้ยอีเด็กพวกนี้บ้านอยู่แค่เนี้ยมาโรงเรียนไม่ทันเนาะแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย
นี่ครับอาจารย์ใจเย็น
จะใจเย็นได้ไงคะผอเด็กกลุ่มเนี้ยมันไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่ค่ะ
Get out my head. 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 Get out my head.
อาจารย์สวัสดีค่ะ นี่พวกเธอเดินเข้าไปเร็วๆเลย รีบเลยเดี๋ยวสแกนนิ้วไม่ทัน
ค่ะ
อ่านักเรียนอ่านตามครูนะคะป้ายาน่ารักที่สุด ป้ายาน่ารักที่สุด อ่านักเรียนครูให้คัดอันนี้300จบ
โอ้โห
ถ้าโหแบบนี้500เลยนะ เอาหรือเปล่าล่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ อ้อฟ้าตอนเที่ยงมาพบครูด้วยนะ
ค่ะ อะไรอ่ะ
ทำงานให้มันเลยดิ
ขอเพิ่มได้ไหมอ่ะ งานมันเยอะ
เอาหรือเปล่า
โอเค ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราบอกนะ
ขอนั่งด้วยได้ปะ
อืม ได้ดิ
เอ็งไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ แล้วการบ้านที่ให้ทำทำหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะ เราว่าจะทำอยู่
เอาของเพื่อนเราไปทำด้วยปะ
อืม ได้ดิ แต่ช้าหน่อยนะ เราต้องทำของเราด้วยอ่ะ
ครูคะขอย้ายเข้าห้องค่ะ
ฟ้าเหรอ เข้ามาสิ
ค่ะ
เชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ อาจารย์เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
ครูมีงานประดิษฐ์เกี่ยวกับงานเทคโนโลยีเธอสนใจไหมล่ะ
หนูไม่เอาค่ะอาจารย์ ให้คนอื่นทำแทนได้ไหมคะ หนูไม่ชอบ
เธอลองดูอันนี้ก่อนสิ มันอาจจะได้นะ
ไม่เอาค่ะอาจารย์หนูไม่ชอบ
อาจารย์คะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญ
หลบดิ เธอรู้นะว่าเธอลอกข้อสอบในห้องสอบ
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าไม่อยากให้เราไปบอกครูทำตามที่เราบอกซะ
เธอมีอะไรล่ะ
เอางานมาส่งค่ะ อาจารย์คะ เมื่อกี้อาจารย์ให้งานอะไรฟ้าเหรอคะ
เป็นงานแข่งเทคโนโลยีน่ะ
หนูขอทำได้ไหมคะ
เธอทำได้เหรอ
หนูอยากลองดูอะค่ะ
งั้นก็ได้ เขียนชื่อใบสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาส่งครูนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอคะ พอทำกระเป๋าตังค์ตกค่ะ
ขอบใจมาก
อ่ะสวัสดีค่ะผอ
เอออาจารย์ได้ คนไปแข่งหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
อ๋อคนเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะผอมีอะไรอีกหรือเปล่าคะ
เออแล้วน้องมันชื่ออะไร
น้องชื่ออินค่ะ
อ๋อโอเคก็มีแค่นี้แหละฝากดูแลด้วยนะ
ทุกๆเส้นทางของชีวิต ล้วนพบเจออุปสรรคมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือจุดหมาย ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเอาชนะมันได้หรือไม่